ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ห้าเก้าสี่ ปัญญา สัมมปทา หมายถึงความถึงพร้อมด้วยปัญญา ชมรมบ้านธรรมะมสพ ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐ เป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีที่ประเสริฐที่สุด เพราะเหตุว่าไม่เคยนำความทุกข์มาให้ใครเลย ถ้าหากจะพิจารณาจริงๆแล้วทรัพย์อย่างอื่นเช่น แก้วแหวนเงินทองก็ยังนำมาความทุกข์มาให้ เพียงแค่อยากได้ก็เป็นทุกข์แล้ว เนื่องจากว่าขณะนั้นเป็นโลภะ และเมื่อไม่ได้ดังใจปรารถนาก็ยิ่งเป็นทุกข์เศร้า โศกเสียใจมากขึ้น ตรงกันข้ามกับปัญญาอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่ว่าจะเป็นปัญญาระดับใด ไม่เคยนำความทุกข์ใดๆมาให้เลย มีแต่นำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลเท่านั้น แล้วจะหาปัญญาได้ที่ไหน เพราะไม่สามารถเอาเงินซื้อได้ หรือจะนำอะไรมาแลกเปลี่ยนเพื่อให้เกิดปัญญาก็ไม่ได้ หนทางเดียวที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นคืออดทนที่จะฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ขณะที่เข้าใจนั้น คือปัญญาที่จะเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย โอกาสที่จะได้ฟังพระธรรมไม่ใช่หาได้ง่ายๆ ดังนั้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนที่ดีให้เป็นผู้เห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่า ปัญญาสมปทาหมายถึงความถึงพร้อมด้วยปัญญา มาจากคำว่าปัญญาคือความเข้าใจถูก ความเห็นถูกหรือปัญญา กับคำว่าสัมปทา หมายถึงความถึงพร้อม รวมกันเป็นปัญญาสัมปทา แปลว่าความถึงพร้อมด้วยความเข้าใจถูก ความถึงพร้อมด้วยความเห็นถูก ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาเป็นเจตสิกธรรม หรือธรรมะที่เกิดประกอบกับจิต ฝ่ายดีประการหนึ่ง เป็นสภาพที่เข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เป็นสภาพธรรมที่ประเสริฐอย่างยิ่ง เป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลที่ดีเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน ทำให้กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น และทำให้อกุศลธรรมค่อยๆถูกขัดเกลา ละคลายจนกระทั่งสามารถดับได้ตามลำดับขั้น ข้อความในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย จตุกะนิบาต ปัตตกรรมสูตร แสดงความเป็นจริงของความถึงพร้อมด้วยปัญญาหรือปัญญาสัมปทาดังนี้ ก็ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไร บุคคลมีใจอันอภิชาวิสมะโลภะหรือความติดข้องที่เกินประมาณ ครอบงำแล้ว ย่อมทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำเสียก็ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข บุคคลมีใจอันพยาบาทหรือความปองร้ายผู้อื่น มีถีนมิทธะคือความหดหู่ท้อแท้ง่วงเหงาหาวนอน มีอุทธัจจะ กุกะกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และมีวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย เข้าครอบงำแล้วย่อมทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำ เมื่อทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ละเลยกิจที่ควรทำเสียก็ย่อมเสื่อมจากยศและความสุข ดูกระ คฤหบดี อริยสาวกทราบว่า อภิชาวิสมะโลภะเป็นอุปกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตดังนี้แล้ว ละอภิชาวิสมะโลภะอันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสีย ทราบว่าพยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกะกุจจะ วิจิกิจฉา เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดังนี้แล้ว ละพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกกะกุจจะวิจิกิจฉาอันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสีย เมื่อใดอริยสาวกทราบว่า อภิชาวิสมาโลภะ พยาบาทะ ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะวิจิกิจฉาเป็นอุปกิเลสแห่งจิตแล้ว ละอวิชชา วิสมะโลภะ ละพยาปาทะ ละถีนมิทะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉาอันเป็นอุปกิเลสแห่งจิตเสียได้แล้วเมื่อนั้นอริยสาวกนี้เราเรียกว่าผู้มีปัญญาใหญ่ หรือผู้มีปัญญามากหรือผู้เห็นคลองของธรรมะหรือผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา นี้เรียกว่าปัญญาสัมปทา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้เลิศที่สุด ประเสริฐที่สุดเจริญที่สุดในโลก ไม่มีใครเสมอเหมือน พระบารมีคุณความดีทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงสะสมอบรมมาตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลก เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงมีพระมหากรุณาต่อสัตว์โลก จึงทรงแสดงพระธรรม ประกาศความจริงเกื้อกูลสัตว์โลก เพื่อให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริง ตามความเป็นจริงตลอดพระชนชีพของพระองค์ ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อสัตว์โลกโดยตลอด มีผู้ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งมนุษย์เทวดาและพรหมบุคคล การที่แต่ละบุคคลจะเข้าใจพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง มากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับการสะสมของแต่ละบุคคล ซึ่งจะต้องฟัง พิจารณาไตร่ตรองบ่อยๆเนืองๆ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องยิ่งขึ้น และประการที่สำคัญ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด สี่สิบห้า พรรษานั้น ไม่พ้นไปจากเพื่อให้ความเข้าใจสภาพธรรมะที่เกิดขึ้น เป็นไปในชีวิตประจำวันว่า เป็นสิ่งที่มีจริง แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซึ่งไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนและไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ความเห็นมีสองประเภทคือความเห็นผิดกับความเห็นถูก ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เป็นความเห็นที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง ความเห็นผิดไม่ได้มีเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้เท่านั้น แต่มีมาแล้วทุกยุคทุกสมัย ความเห็นผิดเป็นอกุศลธรรมที่อันตรายมาก มีโทษมาก เพราะว่าเมื่อมีความเห็นผิดแล้ว กาย วาจา ใจ ย่อมเป็นไปในทางที่ผิดทั้งหมด บางคน ตนเอง เห็นผิดแล้วยังแนะนำให้ผู้อื่นเห็นผิดตามไปด้วยซึ่งเป็นโทษอย่างมาก ทำให้คนออกจากพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการปิดกั้นผู้อื่นไม่ให้มาสู่หนทางที่ถูกต้อง ส่วนความเห็นถูกเป็นปัญญาเป็นสภาพธรรมะที่เข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริง ถ้ามีความเห็นถูกตรงตามความเป็นจริงแล้ว กาย วาจา ใจ ย่อมเป็นไปในทางที่ถูกคล้อยตามความเห็นที่ถูกต้องทั้งหมด ความเห็นถูกจะค่อยๆเจริญขึ้นได้ก็เพราะอาศัยการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง บ่อยๆเนืองๆเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ด้วยความเคารพละเอียดรอบคอบเห็นประโยชน์ของคำที่มีค่าที่สุดในสังสารวัฏสะสมเป็นอุปนิสัยที่ดีต่อไป ความเข้าใจถูกเห็นถูกที่ได้สะสมไว้นี้ไม่สูญหายไปไหน สะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกขณะ ย่อมจะเป็นเหตุให้เป็นผู้มีความสนใจ เห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรมสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกต่อไปอีก เกื้อกูลให้ไม่หลงผิด ไม่ตกไปในฝ่ายที่ผิด เพราะฉะนั้นปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกจึงเป็นธรรมะที่ไม่มีโทษเลยมีแต่คุณประโยชน์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญปัญญาเป็นอย่างมาก และที่สำคัญพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงทั้งหมด เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริงโดยตลอด ซึ่งกว่าจะถึงความเป็นผู้พร้อมด้วยปัญญาได้นั้น ก็ต้องเริ่มจากการฟังพระธรรม ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ถ้าไม่มีปัญญาคือความเห็นถูกเลยอกุศลธรรมย่อมเกิดอยู่เรื่อยๆครอบงำทับถมต่อไป มีความติดข้องมีความยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นในตนในสัตว์ในบุคคลในเราในเขาอย่างเต็มที่ทีเดียวตามความเห็นผิดที่ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แต่ถ้ามีความเห็นถูกเกิดขึ้นเจริญขึ้น อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็ย่อมไม่เกิด เพราะมีความเห็นถูกเกิดขึ้นแล้ว เป็นกุศลธรรมในขณะนั้น อกุศลใดๆย่อมเกิดไม่ได้ หรือแม้อกุศลธรรมที่เกิดแล้วย่อมเสื่อมไป อกุศลธรรมทั้งหลายที่ได้สะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏปัญญาก็สามารถดับได้ เมื่ออบรมเจริญถึงความสมบูรณ์พร้อมแล้ว ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่การได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูก เห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่ขาดการฟังพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ปัญญาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยปัญญา ชมรมบ้านธรรมะ มสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด